วันนี้นะฮะก็มาถ่ายนะครับปกอัลบั้มนะครับ Calling Love สองนะครับซึ่งก็เป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับที่หลายๆคนน่าจะ เคยนะครับสัมผัสในเวอร์ชันแรกมาแล้วก็คือ Calling Love หนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เป็นภาคสองนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าศิลปินเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับมีแปดคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่ๆวงวัชราวลีนะครับหรือว่าจะเป็นพี่เอมอรรถพลนะครับก็เยอะมากนะครับหลายๆคนก็มาแล้วก็มาถ่ายปกกันในวันนี้นะครับบรรยากาศก็สนุกสนานครับเพราะว่าทุกคนก็ก็มีความน่ารักนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือเราได้ทำงานกับศิลปินคนอื่นๆซึ่งซึ่งเขาก็มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความ friendly กับเรานะครับแล้วก็เหมือนเป็นการเปิดหูเปิดตาเราด้วยนะครับในส่วนหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็อาจจะทำงานกับเดอะสตาร์มาเยอะนะครับแล้วก็ทำงานด้วยกันกับกับกับรุ่นน้องกับรุ่นพี่ด้วยกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับ ศิลปินคนอื่นๆที่มีความสามารถนะครับแล้วเราก็อยากจะมีโอกาสที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ เนื้อหาก็คงเป็นเพลงอกหักนะครับแต่ว่า จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเสียงรอสายนิดนึงเพราะว่าอย่างที่หลายๆคนคงรู้ครับว่า Calling Love เนี่ยก็คงจะพูดถึงเรื่องของเสียงรอสายนะครับหรือว่าเรื่องของโทรศัพท์นะครับหรือว่าเรื่องของความรักที่ที่เป็นมุมมองของการที่เราจะบอกใครสักคนหนึ่งในในลักษณะการบอกต่อนะครับด้วยเสียงเพลงนะครับซึ่งหลายๆคนน่าจะน่าจะชอบนะครับอย่างนึงก็คงจะเป็นเรื่องของการที่เรา ได้มีโอกาสทำเพลงของตัวเองนะครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยก็เป็นทางพี่เบียร์เขียนนะครับแล้วก็เราถ่ายทอดออกมานะครับในส่วนหนึ่งของเราแล้วก็ได้มารวมกับคนอื่นๆเขาก็มันเหมือนจะเป็นโปรเจกต์ที่สวยงามโปรเจกต์หนึ่งด้วยนะครับอยากให้ทุกคนได้ฟังกันครับครับก็ฝากด้วยนะครับกับอัลบั้ม Calling Love สองนะครับผมแล้วก็เพลงของ Ruj ด้วยนะครับผมซึ่งจะอยู่ในอัลบั้มนี้แน่นอนนะครับแล้วก็หลายๆคนที่รอฟังเพลง Ruj มากว่าปีหนึ่งนะครับก็จะได้ฟังกันเร็วๆนี้แน่นอนนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคน อุดหนุนกันนะครับของแท้นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของความรักนะครับมันอาจจะมีทั้งหลายๆมุมมองครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอกหักนะครับผิดหวังนะครับหรือว่าสมหวังนะครับหรือว่าให้กำลังใจนะครับมันจะมีรวบรวมอยู่ในอัลบั้มนี้หมดเลยนะครับก็อยากให้ทุกคน นะฮะอุดหนุนของแท้ด้วยนะกันนะครับ
ใครที่อดใจรอไม่ไหว ตอนนี้อัลบั้ม Calling Love สอง ได้ปล่อยซิงเกิลของวัชราวลีในเพลง Avenue และเพลงอะไรอีกของหนุ่มเอ็มอรรถพลให้ได้ฟังกันแล้ว อีกไม่นานเกินรอคงจะได้ฟังแบบเต็มๆในอัลบั้ม Calling Love สอง แน่นอนค่ะ
อ่านะครับก็เรียกว่าเป็นการโปรโมทข้ามปีนะครับเพราะจริงๆอัลบั้ม
ค่ะ
Calling Love สอง นะครับจะวางแผงในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนั่นเองนะครับใครที่ชอบแนวเพลงรักซึ้งๆทั้งเป็นความรักแบบสมหวังแล้วก็รักแบบผิดหวังชอกช้ำใจเนี่ยเป็นอีกหลายๆมุมมองเกี่ยวกับความรักก็สามารถอุดหนุนอัลบั้มนี้กันได้นะครับประมาณเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าตอนนี้ก็ฟังของวัชราวดีไปก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ มาอัปเดตกันที่อีกหนึ่งสาวสวยนะคะ คุณชมพู่อารยาค่ะ
ครับ
หลายคนก็สง